กฐินณรงค์ยักษ์ครับ วันนี้จะจัดการสักหน่อย ใครที่มีแมคโครครับ ต้นนี้เอาเท่าไหร่ เราอยากรู้ราคาครับ ว่าต้นใหญ่ๆ ติดกับรั้ว แล้วก็ติดกับป่าอ้อย ห้ามล้มมาฝั่งป่าอ้อยนะ เพราะว่าป่าอ้อยนี่ยังไม่ได้ตัด ถ้าล้มมานี่เกิดเรื่องใหญ่เลยแหละ จะเอาเท่าไหร่ แมคโคร คนขับแมคโครต้องเป็นผู้ชำนาญการหน่อยนะ ถ้าพลาดมานี่เราเสียเลยอะ ตรงเนี้ยเขาห้ามล้มมาตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าคนขับของเราจะเล่นท่ายากยังไง จะเอาเท่าไหร่ดี ถ้ามาแบบโดดๆ เดี่ยวๆ ต้นขนาดนี้ เดินทางไปประมาณ 1 กิโลครับ 1 กิโลเมตร สมมุตินะ ต้นขนาดนี้เอาเท่าไหร่ จะเป็นบรรทัดฐานของคนขับแมคโครครับ เอ้ย หรือว่าเถ้าแก่แมคโคร เถ้าแก่ใหม่ๆ ถ้าเถ้าแก่เก่า เขารู้แล้วแหละ ว่าระยะทาง 1 กิโลเนี่ย ต้นแบบเนี้ยจะเอาเท่าไหร่ โอ้ ลูกพี่โยนคักจังวะ อันนี้เราจะคำนวณคร่าวๆ เลย เราจะเอาย้ายระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ไปปุ๊บลงปุ๊บ สมมุติว่าต้นเดียวเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นตอเราก็จะเอา 1,000 ครับ ตอขุดยาก อันนี้เอาสัก 700 ไป ยังไงมันก็ล้มง่ายอยู่แล้ว 1 กิโลเมตร 700 ครับ <laughs> คนอื่นอาจจะคุยราคาได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราเอา 700 พอ ไม่ได้ตัดราคาใครอ่ะ นี่สมมุติเฉยๆ สมมุติเล่นๆ ขั้นตอนแรกก็หักกิ่งก้านสาขาออกก่อน หักเลยเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย อืด บรึบ เรียบร้อย เพราะว่ามีค่าเดินทางไปด้วยนะ ต้อง 700 ถ้าอยู่ใกล้ๆ สวนก็ 200-300 ก็เอาไป อันนี้สมมุติเฉยๆ ดูเราตีไปแล้วครับ เยอะแยะเลย <laughs> ดูต้นนี้ใหญ่เหมือนกันครับ อัดๆ เข้าไป เดี๋ยวเขามาตัดเอาครับ ไปเผาถ่าน มันต้องดูแนวของต้นไม้ด้วยนะว่ามันจะล้มไปทางไหน ซี้ซั้วไม่ได้ครับ ต้องมีประสบการณ์เยอะเหมือนกัน ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนฟันเลยมันกุดหมดแล้วครับ ฟันก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้ามันกุดหมดก็คือ มันจะเสียแรงเสียเปลืองน้ำมันเปลืองเชื้อเพลิงไปโดยใช่เหตุ และอีกอย่างหนึ่งถึงเหงือกก็จบเลยครับ <laughs> เหงือกพังอีก จะล้มไปทางไหนวะ แนวขนานหรือว่าล้มมาฝั่งนี้ เดินมาแล้วครับ ขุดก่อนนะ ขุดอ้อมๆก่อน ดินมันแข็งครับ ต้นเล็กออกมาก่อน ต้องมาฝั่งนี้อย่างเดียวครับ นั่นแหละ ไปตรงนั้นแหละก่อนเลยพี่ ใช้เวลาไปประมาณ5 นาทีครับ เอ้ยอย่าโยกไปฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่คอยดูผมเดี๋ยวผมจัดการให้ โยกให้มันสั่นคลอนเฉยๆ ต้องมีเทคนิคเพราะว่าต้องมีเทคนิคครับ roller เราถอดออกหายไปตัวหนึ่ง น็อตมันขาดในครับ ดึงเข้าหาตัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้อันตรายแต่ว่า นี่แหละ เหตุการณ์มันบังคับนะ มันจะยากหน่อย มัน700มันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมีความเสี่ยงกับอ้อยเขาด้วย เอ้ย สั่นคลอนแล้วเหรอพี่ ถ้าไม่มีต้นอ้อยนี่ ผลักล้มไปแล้ว เออ ดันไปเลย ดันไป เอียงขวาเล็กน้อย เอ้ย อย่าหาตัวลูกพี่ อย่าหาตัว เออ โอเค สุดยอด <laughs> เราก็ลุ้นนะ ลุ้นกับคนขับเหมือนกันครับ นี่แหละ ประสบการณ์ต้องดูตาม YouTube บ้างนะ มันจะได้รู้คนขับ เฉพาะคนขับนะ คนไม่ได้ขับไม่ต้องดูหรอก